มีคนบอกชวนปายออกกำลังกายด้วยสิธนดลบอกว่า พูดเป็นเล่นไปไปโอดิโอ เขาซุ่มลดน้ำหนักอยู่นะแต่เขาไม่บอกใคร ฮัลโหล อุ๊ย เขาไม่บอกใครแล้วทำไมธนดลรู้ก่อน ธนดลรู้ได้ไงลูกไหนบอกปายไม่บอกใครแล้วหนูรู้ได้ไง บอกแม่มาสิหนูรู้ได้ไงลูก ปายเขาหุ่นดีธนดลบอกปายหุ่นดีอันนี้จริง เขาซุ่มอยู่จ้าไม่บอกใครแต่ธนดลรู้ ขิงหรือยังไงหรือประโยคบอกเล่าหรือ เขาไม่บอกใครแต่เขาบอกฉันอะไรอย่างเงี้ยเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆนะลูก อย่างอะไรนะหมูกระทะไม่ค่อยกินพวกบุฟเฟ่พวกหมูกระทะอะไรพวกนี้ไม่ค่อยกินแต่ก็ไปก็กินกับปายนะก็เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ ล่าสุดอะไรนะที่ไปกับกลุ่มเพื่อนๆกับพี่ป๊อปพี่อะไรอย่างเงี้ยที่เอามือไปล้างที่ปากพี่ป๊อปอ่ะ ก็ไปกินชาบงชาบูเหมือนกันนะ ไปเพราะใครไปโอดิโอชอบอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยอะไรเนี่ยขัดแย้งกันไปหมดเนาะ ไปซุ่มออกกำลังกายซุ่มลงน้ำหนักไปไม่บอกใครแต่นุกรู้ งง
ชวนพี่เจิดมาเล่นด้วยเหรอ ให้เจิดมันซุ่มลดหุ่นนะจะบอกให้ ไม่บอกใครนะ ปายก็หุ่นดีเด้ พอดี หน้าก็ยังไม่เช็ดโอ้ โอ้โห เขาด่าผมไหมเนี่ย ดู burn ไป461แคลอรี่ เกือบถึง1 ชั่วโมง มันชิวๆของหนู มันดีที่ผมไม่ได้ติดหมูกระทะไม่ได้ติด MK นะครับ ไม่ค่อยชอบกินเลยแล้วเพราะผมไม่ค่อยชอบกินมัน กินแล้วมันเหม็นติดเสื้อติดผม